พลเรือเอกหม่อมเจ้าปุสาณ สวัสดิวัตน์เสด็จไปยังพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ปีที่ สิบห้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรสิบไตรเพื่อถวายแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระมหาคณิสรผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในด้านต่างๆเช่นการแพทย์การสาธารณสุขและการศึกษาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนและความเจริญก้าวหน้าของประเทศ และที่สำนักงานมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวนายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิพอสวเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์และน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณด้วยทรงสืบสานพระราชปณิธานในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในการเสด็จไปทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พอสวเป็นขวัญและกำลังใจแก่อาสาสมัครพอสวที่ช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจุบันสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวและทรงงานสืบสานพระราชปณิธาน หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวเป็นหน่วยแพทย์ที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีอาสาสมัครประกอบด้วยแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารปัจจุบันหน่วยแพทย์พอสวมีทั้งหมด หกสิบสาม จังหวัด